สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นฮั่งเส็งค่ะทุกคนเช้าบ่ายวันที่ 28 มีนาคม 2568 นะคะ FC ค่ะ วัน ศุกร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะทุกท่าน แยกเช้าและบ่ายนะคะ ส่วน FC ท่านไหน ไม่ชอบเลยนะคะ ทุกคนก็ รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะ แต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกท่านค่ะ ทุกคนใจชนกล้องขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนเราไปดูวันที่ 27 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะทุกคน ไปต่อเลยแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นหยังดอกเนาะค่ะ พี่น้องจะได้แอดมินเด้อพี่น้องเด้อหลายอย่างหลายแนวนะคะ ทุกคน วันที่ 27 นะคะ ทุกคน จะได้เด่นอยู่ที่ 5 และ 4 นะคะ ทุกคนรอบเช้า มา 93301 นะคะ ทุกคนมาเข้า 3 ของรอบบ่ายหลุดหมดเลยนะคะ พี่น้อง เลขเด่นประจำวันมาเลข 0 นะคะ รอบบ่ายนะคะ จะให้ 4 และ 3 มา 880 48 เด่นมา 4 ค่ะทุกคน คู่ 48 กับบริจับให้พี่น้อง เอาได้ปะเนาะพี่น้องค่ะน่าจะได้ไอ เด่น 4 นะคะ ทุกคนถ้าใครตามเลขเด่นเนาะค่ะความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลก็มานะคะทุกคนแต่ไม่เบิ้ล 44 มาเบิ้ล 33 นะคะทุกคนค่ะเอาไปต่อพี่น้อง 28 นะคะ ทุกคนขอให้ FC โชคดีเหมือนเดิมถ้าชอบค่ะ 28 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ 6 และ 5เรามาดูความน่าจะเป็น 6 ค่ะทุกคน 68 86 67 76 61 66 66 63 36 60 06 56 65 58 85 57 75 51 15 50 05 53 35 เด่นแล้วปลายอยู่ที่ 8 และ 7 ค่ะทุกคนค่ะ 8 นะคะ 8668 8558 8118 8008 8448 8338 7887 7667 7557 7117 7007 7447นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ65 87ค่ะพี่ขา68 86 67 76 56 65 58 85 57 75นะคะ8กับ7รอบบ่าย86 68 85 58 78 87 76 67 75 57 FC ขานี่ก็คือคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข6และ1เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล6 6และ1 1นะคะเลข6กับเลข1นี้ FC สามารถ นำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะเด่นรอบเช้า6และ5เด่นประจำวัน6และ1วันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคนเป็น6 6 6 1ติดเลขเบิ้ลประจำวันเลขเด่นประจำวัน5ค่ะ5 6 6 5 5 1 1 5ติดคู่ตัวเด่น5 6 6 5 8กับ7และ6กับ1เป็น8 6 6 8 8 1 1 8ติดคู่ตัวเด่น8 6 6 8 7 6 6 7 7 1 1 7ติดคู่ตัวเด่น7 6 6 7นะคะทุกคนค่ะมักก็ตามต่อค่ะพี่น้องค่ะบ่มักบ่ชอบให้เลื่อนผ่าน เด้อพี่น้องเด้อสถิติมีเขามีหลุดทุกเมื่อนะคะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งวันที่ 28 มีนาคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ขอให้ FC โชคดีค่ะโชคโชคมันๆสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ